หนูหล่อแสนซนเอาไม้แหย่หมีหมีโมโหกระโชกใส่โฮโฮโฮหนูหล่อตกใจหงายท้องตึงร้องไห้จ้าบอกว่าก้นพังก้นพังพ่อต้องเอาบริบูรณ์บามทาให้แล้วสอนว่าทีหลังอย่าซนทีหลังอย่าซนพ่อหนูหล่อบอกหกล้มช้ำชอกใช้บริบูรณ์บามอุ้ยปวดบวมเคล็ดขัดยอกพ่อหนูหล่อบอกใช้บริบูรณ์บามหนูหล่อจำขึ้นใจช้ำชอกแมลงมีพิษกัดต่อยทาบริบูรณ์บามบ่อยๆปลอดภัยปลอดภัยแมลงมีพิษกัดต่อยผื่นคันปวดบวมขัดเคล็ดยอกเมื่อยเส้นตึงใช้ขี้ผึ้งบริบูรณ์บาม
ซื้อเปา10 บาทจ้า
ใช้แต่ของดีรู้ไหมตอนนี้เขาเพิ่มน้ำหนักอีก24 กรัม
คุ้มดีจัง
เลยซื้อหลายกล่องเลย
แหมของดีอย่างนี้ซื้อไปใช้ด้วยทำบุญด้วยเข้าพรรษาแล้วนี่จ้า
ปลาวุ้นจิ้น10 บาทต้อนรับเข้าพรรษา
เตรียมตัว โดด โดด อย่างนั้นต้องแฮกสเปเชียลรสดั้งเดิมสูตรเฉพาะของแฮก
อ๋อชื่นใจ
ลูกอมแฮกสเปเชียลชื่นอกชื่นใจ
ลูกอมชื่นใจของคุณ
ใครๆก็ใช้ผงพิเศษตราร่มชูชีพรักษาสิวบนใบหน้าได้สวยใช้ง่ายมากสิวสุกสะกิดหัวสิวออกใช้ผงพิเศษตราร่มชูชีพแต้ที่แผลของสิวใบหน้าจะเนียนไม่เป็นแผลเป็นก่อนนอนล้างหน้าให้สะอาดใช้ผงพิเศษตราร่มชูชีพถูนวดไปมาแบคทีเรียจะหายใบหน้าจะเกลี้ยงเกลาบรรเทาการเป็นสิว
สวยไม่ต้องปิดผงพิเศษตราร่มชูชีพฆ่าแบคทีเรียได้ไม่เหม็นเลยอย่างนี้มีเสน่ห์แน่ๆ
คลาสสิกลูกอมสองชั้นกลิ่นสละสอดไส้ครีมหวานตรงกลิ่นสละมันตรงไส้ครีม
หวานแล้วมัน หวานแล้วมันคลาสสิกคลาสสิกคลาสสิก
น้อยแลคตาซอย
ตื่นแต่เช้า ออกกำลัง ไปโรงเรียนไม่เคยสาย ตั้งใจเรียนเล่นไม่เบา กลับบ้านตามเวลา ดื่มแลคตาซอย
เสริมกำลังงานให้ทุกคนในครอบครัวด้วยแลคตาซอยน้ำนมถั่วเหลืองระบบ UHT อาหารเสริมสำหรับคุณ
ปฏิวัติใหม่หมดบรีสใหม่เพิ่มพลังขยี้แยกสิ่งสกปรกออกหมดไม่ติดค้างอีกสักครู่เราจะได้เห็นการทดลองใช้บรีสใหม่
ก็สกปรกอย่างนี้ทุกวันนะคะซักก็ยาก
ไม่ยากเลยครับสำหรับบรีสใหม่ แต่สกปรกแค่นี้ยังไม่พอละครับต้องให้สกปรกยิ่งกว่านี้และนี่อีกเอาละครับเชิญคุณลองซักด้วยบรีสใหม่ พิสูจน์ดูเดี๋ยวนี้เลยครับ
บรีสใหม่เพิ่มพลังขยี้แยกสิ่งสกปรกออกจากเนื้อผ้าได้หมดไม่ติดค้างไม่ว่าจะสกปรกมากหรือฝังอยู่ลึกเพียงใด
เห็นไหมครับสะอาดหมดจดจริงๆดมดูสิครับ
สะอาดจริงๆค่ะ จริง จริง
บรีสใหม่เท่านั้นที่มีพลังขยี้ซักได้สะอาดจนคุณดมความสะอาดได้ มาริสาเป็นนักเรียนมหาวิทยาลัย เธอทำงานในวันหยุดเรียน พานักทัศนาจรชมสถานที่ต่างๆ ภารกิจของเธอดูวุ่นวายน่าเหน็ดเหนื่อยตั้งแต่เช้าตลอดวันที่แสนจะอบอ้าว แต่เธอก็ยังดูร่าเริงสดชื่นกระปรี้กระเปร่าแม้ภายใต้แสงแดดแผดกล้า เคล็ดลับก็คือทุกครั้งที่อาบน้ำเธอใช้ไลฟ์บอยเป็นประจำไลฟ์บอยเท่านั้นที่มีพูราลินสารพิเศษป้องกันกลิ่นเหงื่อใครได้นาน นานนานแต่เช้าจดเย็น
แสนสดชื่นแจ่มใส สิ้นเหงื่อไกลผ่องพันช่างปราดเปรียวสุขสันต์ด้วยไลฟ์บอย
ซื้อไลฟ์บอยวันนี้ก้อนละ2.50 บาทเท่านั้น
พิเศษสุดจากความเนียนที่หอมแป้งหอม BR ขนาดใหญ่แถมแป้งเย็น BR ขนาดจิ๋วมูลค่า5 บาทฟรีวันนี้ถึง30 กันยายนนี้
หอมทุกที่ที่มี BR แป้งหอม
ดูเพียงรูปอาจเพียงชอบใจแต่ถ้าได้ลองใช้รับรองต้องหลงใช่ครับรถยนต์ที่ทั่วโลกกำลังกล่าวขวัญถึงเปอร์โย 204 เปอร์โย 204 ออกแบบให้นั่งได้5 คนที่นั่งทั้งหน้าหลังเหยียดเท้าได้สบายขึ้นลงง่ายกว่ารถใหญ่ๆหลายชนิด ที่ทำเช่นนี้ได้เพราะใช้เครื่องวางขวางและหมุนล้อหน้าซึ่งนอกจากจะเพิ่มเนื้อที่ตัวถังแล้วยังทำให้การเร่งและยึดถนนดีเยี่ยม พวงมาลัยแบบสปอร์ตและการทรงตัวอิสระทั้ง4 ล้อทำให้เลี้ยววงแคบได้ไม่โคลงเซปัด เครื่องยนต์แบบใหม่ 1,130 ซีซีมี main bearing 5 ตัวใช้ overhead camshaft แบบรถแข่งและรถสปอร์ตราคาแพงทำให้มีกำลังสูงเร่งขึ้นไววิ่งได้เต็มที่ถึง140 กิโลต่อชั่วโมงทั้งยังกินน้ำมันน้อยกว่ารถเล็กๆส่วนมากเพราะน้ำหนักเบาเครื่องยนต์และส่วนประกอบเกือบทั้งสิ้นทำด้วยโลหะผสมเบาและแข็งแรงเปอร์โย 204 มีคุณสมบัติพิเศษน่าสนใจอีกมากมายเปิดให้จองได้แล้วที่บริษัทปัญญาลักษณ์จำกัดผู้แทนจำหน่าย
นึกถึงที่ไร เย็นสาดจับใจ สนุกให้ความสุขทุกเวลา
นึกถึงทีไร เย็นเย็นสาจับใจ สนุกให้ความสุขทุกเวลา
แป้งตรางูเซลุกซ์ทาแล้วเย็นสบายคลายร้อนผดผื่นคันนึกถึงแป้งตรางูเซลุกซ์
นึกถึงทีไร เย็นเย็นสาจับใจเซลุกให้ความสุขทุกเวลา
แป้งตรางูเซลุกซ์คุณภาพคุ้มค่านำหน้ามานาน
จังดังระเบิด ชาวญี่ปุ่นเห่อเครื่องดื่มเกลือแร่
ปี 26 ขายได้ 384 ล้านกระป๋อง ปี 28 ขายขึ้นเป็น 816 ล้านกระป๋อง
ปี 29 ประมาณว่าจะขายได้ 950 ล้านกระป๋อง
ที่ขายได้มากขนาดนี้ย่อมพิสูจน์ว่า
ชาวญี่ปุ่นเชื่อถือเครื่องดื่มเกลือแร่มาก สปอนเซอร์เครื่องดื่มเกลือแร่ของไทยที่ขายมาก
เสียเหงื่อจากเล่นกีฬา
ออกกำลัง
ทำงานหนัก
ทำงานใกล้ความร้อน
ดื่มสปอนเซอร์
สปอนเซอร์ เครื่องดื่มมีคุณค่า แต่ราคาน้ำอัดลม
ค่ะ สปอนเซอร์ เครื่องดื่มมีคุณค่า แต่ราคาน้ำอัดลม
พิชิตความสกปรกพิชิตความสกปรก แฟบแฟบแฟบของแฟบพิชิตความสกปรก
เดี๋ยวนี้แฟบมีสูตรมหัศจรรย์ใหม่และกลิ่นใหม่หอมพิเศษด้วย ฟองแฟบเท่านั้น มีพลังวิเศษของพลังแสงแดด
พิชิตความสกปรก
ไม่เคยมีฟองชนิดใดทนอยู่ได้นาน ทำความสะอาดได้ดี และมีกลิ่นหอมสดชื่นเหมือนฟองแฟบใหม่ที่มีพลังวิเศษของพลังแสงแดด
พิชิตความสกปรก
ซื้อแต่แฟบ
ถ้าใช้รถโฟล์กตั้งแต่แรกป่านนี้ดิฉันก็รวยแล้ว ดิฉันคิดถูกเหลือเกินค่ะที่ซื้อโฟล์ก นักแสดงอย่างดิฉันงานหนักยังไงคุณก็ทราบพอเสร็จจากออกทีวีก็ต้องรีบไปถ่ายหนัง แถมยังธุระปะปังอะไรอีกร้อยแปด ออกหัวเมืองบ่อยๆถนนโดนแคนยังไงยังไงก็ต้องไป นึกแล้วก็สงสารเลย ถ้าไม่ใช่รถโฟล์คคงแย่ โฟล์คของดิฉันใช้มา1 ปีวิ่งตั้ง40,000 กิโลเสียค่าซ่อมไปเท่าไหร่ทราบไหมคะ700 บาท ไม่เคยเห็นรถอะไรประหยัดได้อย่างนี้น้ำมันก็ไม่เปลือง สำคัญที่สุดโฟล์คไม่เคยทำให้เสียงานเพราะมัวแต่แก้รถเลยผิดนัด ดินฟ้าอากาศยังไงโฟล์คไปได้แจ๋วค่ะ แล้วคุณล่ะคะทำไมไม่รีบเปลี่ยนมาใช้รถโฟล์คเต่าทองอย่างดิฉัน
เอารถที่คุณกำลังใช้อยู่มาแลกก็ได้ครับ ประชายนให้ความสะดวกทุกประการ
เมื่อรู้สึกปวด ANP ยาเม็ดบรรเทาปวด เมื่อรู้สึกเป็นไข้ ANP ยาเม็ดลดไข้ ยาบรรเทาปวด ANP บรรจุในซองแฝด8 เม็ดกันน้ำกันชื้นพกง่ายยิ่งกว่าเดิมคำวิงวอนวันนี้ชีวิตมีค่าใช้ยาเมื่อจำเป็น
จากเมล็ดข้าวสาลีที่อุดมด้วยโปรตีนและคาร์โบไฮเดรตอาหารบำรุงที่มีคุณค่าต่อร่างกาย มาเป็นบะหมี่มาม่าที่อร่อยและคงคุณค่าทางอาหารครบถ้วน นอกจากโปรตีนและคาร์โบไฮเดรตมาม่ายังเพิ่มวิตามินและแร่ธาตุที่ร่างกายต้องการอย่างพร้อมมูล เครื่องปรุงทุกส่วนผ่านการตรวจสอบความสะอาดและคุณค่าทางอาหารทุกระยะ สถาบันผลิตบะหมี่มาม่าแห่งนี้เป็นแห่งเดียวที่ได้รับการส่งเสริมจากรัฐบาล จากเมล็ดข้าวสาลีและกรรมวิธีการผลิตที่ถูกสุขอนามัยมาเป็นมาม่า มาม่าจึงอุดมด้วยคุณค่าทางอาหารและ
มาม่า อร่อย
Best Food แยมสตรอเบอรี่ Best Food หวานชื่นช่ำ Best Food
กับขนมปัง กับแครกเกอร์กับไอศครีมหรือกับเค้ก
แยมตรา Best Food อร่อยทุกวัน Best Food หวานชื่นช่ำแยมสตรอเบอรี่แยมตรา Best Food
กับขนมปังธรรมดา ก็อร่อยไม่รู้จบ
Best Food
วันนี้คุณมีนัดกับมิสเตอร์โดนัทผู้นำโดนัทตำรับแท้ของมิสเตอร์โดนัทอเมริกามาให้คุณลิ้มลองถึงเมืองไทยเป็นครั้งแรกโดนัทแสนอร่อยกว่า 70 ชนิดที่คุณชื่นชอบและขนมสารพัดที่มิสเตอร์โดนัทสรรหามาเพื่อคุณ
อย่าลืมนะครับคุณมีนัดกับมิสเตอร์โดนัทร้านความอร่อยใกล้บ้านคุณ
นี่ไงแมชชีนแมนรถรุ่นใหม่ แข่งกันมาตกลง ตามรถแมชชีนแมนด่วน ส่งรถติดตามเพิ่มอีก2 คัน พลังแมชชีนแมนเหินฟ้า
รถแมชชีนแมนพร้อมสะพานเหินฟ้ามีจำหน่ายแล้วราคา 49 บาทเท่านั้นรีบซื้อด่วนสีไทยโปรโมชั่นจัดจำหน่าย
เครื่องดื่ม M150 ดื่มเพื่อให้กำลังง
ผมชอบ M150 ครับ
M100 รสชาติเข้มข้น มีจำหน่ายแล้ว
M150 เครื่องดื่มเพื่อให้กำลังงาน มีฝามหาสมบัติ 2 ล้านกว่ารางวัล มูลค่าเกือบ 20 ล้านบาท รางวัลใต้ฝาแลกได้ทันที ซูซูกิ TRZ Pro หม้อหุงข้าวไฟฟ้า และรางวัลอื่นๆ อีกมากมาย ฝาเปล่าอย่าทิ้ง เขียนชื่อที่อยู่ให้ชัดเจน พับใส่ฝา ส่งตู้ ปณ. 24-6 กรุงเทพฯ ชิงรางวัลใหญ่โตโยต้าไฮลักซ์ ซูซูกิลัฟ RC 80 และอื่นๆ อีกมากมายใน M150 ด่วน M100 ขนาด 100 ซีซี มีจำหน่ายแล้ว พร้อมฝามหาสมบัติ 2 ล้านกว่ารางวัล มูลค่าเกือบ 20 ล้านบาทวันนี้ หมดเขต 31 มกราคม 2529